สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมาเรียนลีลาศจังหวะ begin ลวดลาย แฮนด์ ทู แฮนด์ นะครับ เราจะเริ่มจากการจับมือนะครับ จับแบบประจันหน้าเหมือนเดิมนะครับ เริ่มเดินแบบ Basic Walk นะครับ พร้อม สาม สอง หนึ่ง เริ่ม หนึ่ง สอง สาม แตะ หนึ่ง สอง สาม แตะนะครับ ต่อไปเราจะออก hand to hand โดยการผู้หญิงย่ำเท้าขวาผู้ชายย่ำเท้าซ้ายนะครับ ผู้หญิงบิดตัวไปทางด้านขวา ผู้ชายเบี่ยงตัวไปทางด้านซ้ายนะครับ แล้วเดินถอยหลังนะครับ พร้อม สาม สอง หนึ่ง เริ่ม หนึ่ง สอง สาม แตะ เราจะกางมือเล็กน้อยนะครับ แล้วจังหวะต่อไปนะครับ ให้ทำสลับฝั่งนะครับ โดยผู้ชายย่ำเท้าขวา ผู้หญิงย่ำเท้าซ้าย และบิดตัวกลับหลังไปอีกด้านนะครับ สาม สอง หนึ่ง เริ่ม หนึ่ง สอง สาม แตะ เราจะทำต่อเนื่องนะครับ ประมาณ สองถึงสาม รอบนะครับ สาม สอง หนึ่ง เริ่ม หนึ่ง สอง สาม แตะ หนึ่ง สอง สาม สอง สอง สาม แตะ หนึ่ง สอง สาม แตะ หนึ่ง สอง สาม หยุดนะครับ จังหวะต่อไปนะครับ จะเป็นจังหวะใกล้จะจบนะครับ เราจะเดินตรง และผู้ชายผู้หญิงแปะมือกันหนึ่งครั้งนะครับ พร้อม สาม สอง หนึ่ง เริ่ม หนึ่ง สอง สาม แปะนะครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นการหมุนนะครับ โดยผู้หญิงจะหมุนทางด้าน ขวานะครับ ผู้ชายจะหมุนทางด้านซ้ายเดินตามเหมือนท่านิวยอร์กนะครับ พร้อม สาม สอง หนึ่ง เริ่ม หนึ่ง สอง สาม แตะ โอเคนะครับ ต่อไปเราจะลองเต้นประกอบจังหวะเพลงดูนะครับ
พรหมลิขิตบันดาลชักพา ดลให้มาพบกันทันใด ก่อนนี้อยู่กันแสนไกล พรหมลิขิตดลจิตใจ ฉันจึงได้มาใกล้กับเธอ เออชรอยเธอเป็นเนื้อคู่ ควรอุ้มชูเลี้ยงดูบำเรอ แต่ครั้งแรกเมื่อพบเธอ ใจนึกเชื่อเมื่อแรกเจอฉันและเธอคือคู่สร้างมา เนื้อคู่ ถึงอยู่แสนไกลคงไม่คลาดคลา มุ่งหวัง สมดังปุราไม่